สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำจักรยาน Spin Bike นะคะ เพื่อการออกกำลังกายค่ะ รุ่น แปดเจ็ดศูนย์ห้า ค่ะ จากร้าน SS Shop นะคะ โครงสร้างของรุ่น แปดเจ็ดศูนย์ห้า นะคะ จะเน้นไปที่การออกแบบฐานที่แข็งแรงค่ะ เพื่อการกระจายน้ำหนักถึง สาม จุด จึงทำให้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของรุ่น แปดเจ็ดศูนย์ห้า ค่ะ ที่แตกต่างจากรุ่น Spin Bike รุ่นอื่นอย่างชัดเจนนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะนั่งนะคะ ก็สามารถปรับสูงต่ำนะคะ เลื่อนเข้าออกได้ ในส่วนของการปรับเบาะนี้นะคะ ก็เพื่อให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละบุคคลนะคะ รวมไปถึงช่วงการวางเท้าของแต่ละคนด้วยนะคะ ถัดมาก็แฮนด์ที่จับนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้เหมือนกันนะคะ ตรงปลายแฮนด์จะมีตัวชี้วัดจับชีพจรอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เครื่องมอนิเตอร์วัดค่าหัวใจของเรา ก็ให้จับโดยการแนบนิ้วโป้งนะคะ ลงไปพร้อมกันทั้งสองมือแล้วสังเกตที่มอนิเตอร์นะคะ ตามตำแหน่งอัตราการเต้นของหัวใจก็จะปรากฏขึ้นในไอคอนรูปหัวใจขึ้นมานะคะ นั่นก็แสดงว่าตัวเครื่องกำลังอ่านค่าอยู่นะคะ ถัดมาก็เป็นตัวปรับแรงต้านนะคะสำหรับส่วนนี้ถ้าต้องการให้หน่วงเพื่อใช้แรงปั่นมากๆนะคะ ก็ให้ปรับหมุนไปในทางบวกค่ะ หรือผ่อนออกนะคะ หมุนไปในทางลบเพื่อการปั่นที่สบายขึ้นนะคะ ส่วนในขณะที่ปั่นอยู่ค่ะ ถ้าเราต้องการหยุดโดยทันทีนะคะ ก็แค่กดมันลงไปเท่านั้นค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ โดยรวมนะคะก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ขอให้สนุกกับการปั่น Spin Bike นะคะ รุ่น แปดเจ็ดศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย